อาการเจ็บปวดของใครๆเมื่อเราไม่ชอบให้ใครพูดเราว่าการกระทำนั้นเลวเราไม่ควรทำตามเพราะเราจะเลวแบบที่แบบเขาทันทีเจตนาอ่าที่อยากให้เห็นอืม อ่าเจตนาที่อยากให้เห็นที่เราเห็นเอกสาร การป่วยคือให้เขาคิดถึงครอบครัวให้มากๆดูแลครอบครัวทางจิตใจอืม ตามนั้นอืม สอนมวยตัวเฮียเตี้ย <laughs> พี่อุ้ยสวัสดีค่ะ <laughs> เปล่าจ้าเลยที่บริว่ายันเป็นหมาเนาะอืมเออ เจ้าเจ้าเก็บกดที่พี่พัดมาสั้นพี่อุ้ยถาม <laughs> วิญญาณวิญญาณอีปอบเข้าสิง <laughs> นะอ่าก็ตามนั้นนะคะคือแต่ละคนก็มีการนำเสนออ่าอย่างช่องอืมอีฉันมีคุณธรรมค่ะ <laughs> พี่พัด อ่าตามแต่ละช่องน่ะเขาก็มีเขาเรียกอะไรนะมีเป้าหมายมี มีจุดประสงค์ของเขาอยู่แล้วในการนำเสนอแต่ละเรื่องแต่ละคอนเทนต์เนาะเอ่อในเรื่องของอ่าพี่เก่าเนาะพี่เก่า การนำเสนอแต่ละอย่าง มีนัยยะมีนัยยะ เอกสาร เอ่อหลักฐานหรือแต่ละสิ่งแต่ละอย่างที่เอามานำเสนอมีนัยยะอ่าให้ เอ่อ ให้สังคมได้คิด เอ่อแต่จะคิดไปในแนวทางที่ที่ช่องพี่เก่าต้องการหรือไม่นั้นก็นั่นก็นั่นก็แล้วแต่แต่ละบุคคลเนาะอืมบางทีพี่พี่พี่เก่าเอามานำเสนออ่ะเขาอยากจะ เหมือนกับอย่างพี่พัดคอมเมนต์มาเมื่อกี้อ่ะเอ่ออยากจะให้ให้เห็นถึงเอ่อให้ให้ดูแลครอบครัวให้อะไรพวกเนี้ยเออใช่ไหมเออแต่ทีเนี้ยบางคนเขาก็คิดว่าเป็นการประจานเป็นการเอ่อ ละเมิดเป็นการอะไรคนอื่นหรือไม่อะไรแบบนี้ใช่ไหมอืมมันก็คิดต่างกันคนเราอ่ะมันความคิดมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วอืมใช่ไหมมันคนเราความคิดมันมันต่างกันอยู่แล้วแต่ว่า สำหรับคนที่โดนอืมเอาเรื่องนี้มานำเสนออ่ะเออมันจะคิดว่าประจานกูเออละเมิดกูเออนะแล้วก็อ่าอะไรนะ หมิ่นประมาทกูอย่างนี้ใช่ไหมอืมเขาไม่ได้คิดไปในแนวทางที่ที่พี่เก่านำเสนอหรอกอ่าบางทีพี่เก่าอาจจะคิดว่าเออในถ้าเอาเรื่องนี้ขึ้นมาบางทีเอ่อเจ้าตัวอาจจะฉุดคิดขึ้นมาได้ว่าเออกูต้องให้ความสำคัญกับครอบครัวนะกูต้องมาดูแลครอบครัวนะเอ่อถ้าสมมุติว่ากูดูแลครอบครัวดีเรื่องเรื่องแบบนี้แบบนี้คงจะไม่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยมันคิดไม่ได้ค่ะ <laughs> นี่มันคิดไม่ได้ <laughs> ใช่ไหมอืม <laughs> จ้ะ <coughs> อ่ะอีฉัน แค่มีคุณธรรมค่ะ อยากมาโกกจากบาทเดียว <laughs> ไปเลยฝรั่งเศส <laughs> เออนะคะอืมเรื่องราวแต่ละเรื่องแต่ละอย่างทุกวันนี้นะคะอ่า ประเด็นแต่ละประเด็นน่ะ มันก็ drop ลงหลายๆอย่างอืมเออบะอ่าประเด็นมันมัน drop ลงหลายๆอย่างเพราะอะไรเพราะว่า อืม หนึ่งคือ ตัวประเด็นน่ะ ไม่ออกมาไม่ออกมาไม่ออกมานำเสนอเออแต่ยืมยืมปากคนอื่นนะคะเออยืมปากคนอื่นนะ อืมบอกออกมาเองแต่กูเชียร์อยู่ข้างหลังกูกูซุกหลังอยู่เห็นไหม <laughs> ตอนนี้อีหยวกอะทำทำหน้าที่ผลักอืม ไม่ออกหน้าแต่ผลักอัน ผลักอันแม่นอกไส้อ่ะอืมออกมาพูดแทนตอนนี้น่ะ การที่การที่มันเลือกที่จะคบเออการที่มันเลือกที่จะคบแม่นอกไส้ ประเด็นหลักไม่มีอะไรเลยอืม คนอื่นเขาบ่คบแล้ว <laughs> คนอื่นเขาไม่คบแล้วเพราะอะไรนิสัยไปกันไม่ได้อันนี้คือกับแม่นอกไส้น่ะคืออะไรคือนิสัยเดียวกันเออเขาเรียกอะไรนะ สดเดียวกันนิสัยเดียวกันคุยอะไรก็เลยรู้เรื่องคุยอะไรพูดอะไรก็เลยรู้เรื่องไปในทิศทางเดียวกันแต่ถ้าคบกับคนอื่นคุยกับคนอื่นมันมีความเห็นแย้งเห็นต่างในแต่ละเรื่องแต่ละราวเออเออมันก็เลย มันก็เลยเหมือนกับว่าเป็นจุดบังคับอืม เป็นจุดบังคับที่แบบว่า ไม่ใช่ไม่ใช่กูไม่ใช่กูเลือกแม่นอกไส้นะแต่ว่าเออแต่กับคนอื่นเขาไม่คบกูไง <laughs> มันไม่มันไม่ไปในทางที่ทางเดียวกันพี่นาดาสวัสดีค่ะอืมเออมันไม่ไปในที่ทางเดียวกันไง อย่างอย่างแต่ละเรื่อง แม้กระทั่ง คนที่คบกันมานานตั้งแต่เกิดเออเคมีเหมือนกันใช่เคมีแบบเดียวกันไงอืมพูดอะไรมาก็เออนอกันไปได้ไปที่ทางเดียวกันเออมันก็เลยจำเป็นจะต้องคบอีนี่อันแล้วก็มีคนหลายคนบอกว่า เป็นเพราะ คบอีเศษฝรั่งถึงได้มีถึงได้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ถึงมีคนออกห่างมีคนนู่นนี่ไม่ใช่ค่ะอืมนะ อันการที่การที่คบอีเศษฝรั่งอืมสดหมายถึง <laughs> หมายถึงกุ้งกุ้งหัวไม่หลุด <laughs> สดเออนั่นแหละ สอดอน่ะนะเออสด เออ ไม่ได้ประจานไม่ได้หมิ่น <laughs> เอาวิบัติไปเก็บบังดู <laughs> ไม่ได้ประจานไม่ได้หมิ่นอ่าฉลาดอย่าเชื่อเออหมิ่นค่ะ ชี้ให้เห็นฉลาดอย่าเชื่ออะไรผิดๆอืม ให้เขายอมรับความเป็นจริงและหันมาดูแลครอบครัวมันไม่มีใครไปข้อ <laughs> เออไปนำกันอองลองอองลองตีแมนแม่เพ็ญศรีนั่นล่ะ ไปกับผู้อื่นผักเขาคัดเดสวานี่เออนะเฮ็ดจังซี่มันบ่ถูกเด้เฮ้ยอืมนะเออมันบ่แม่นเด้เฮ้ยเออ คัดมันน่ะนะคัดใจมันน่ะนะอืม ถ้าถ้าว่าบ่ถูกบ่ต้องไปนำกู <laughs> เออสิเป็นจังซั่นเออแล้วไปนำแม่นอกไส้อืมเฮ็ดจังซี่เนาะเออทำแบบนี้แหละเออเออแบบนี้แหละไปทางนี้แหละเออแบบนี้ฮะนะเออนะ เรียกสินเสมอกัน ไม่ได้สองคนนี้เพราะเขาไม่รู้จักคำว่า ไม่มีศีล ไม่มีศีลเสมอกัน <laughs> ใช่ไหมเออไม่มีศีลเสมอกันอืม <laughs> มาอย่ามาว่าว่าศีลเสมอกันแม่นบ่เพราะเขาบ่มีศีลเออหนึ่งคืออะไรไม่มีศีลธรรมเลย ในหัวใจในสมองไม่มีศีลธรรมทำไมถึงพูดแบบนี้ได้พูดได้เพราะว่าอะไรการที่ มันกลายเป็นเตี้ยอุ้มค่อม คือกูจะตุยอยู่แล้วดันไปแบกกันอีก ขออภัยนะคะตันดัง <laughs> เออมันกราบตีนทุกคนเพื่อจะยกโทษให้ลูกมันว่าซะนานละอืมถึงกราบตีนอ่ะยกโทษนะยกได้อยู่ ใช่ไหมทุกคนน่ะก็ อ่าคนที่ออกมาน่ะรู้หนูรู้ว่ามีจิตใจที่มีเมตตาแล้วก็เออเขาเรียกว่าอะไร เขาก็บริใจไม้ใส่ละกรรมแต่ว่าพูดถึงถ้าให้กลับไป เป็นเหมือนเดิมนะคงไม่ได้แต่ว่าคณะให้อภัยก็คงจะให้อภัยอยู่หรอก ใช่ไหม